เมนูนี้มันต้องมาปะกันแหมแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมาแปลงแกงบะบวบใส่เห็ดนางฟ้ากันนะครับผมใส่ปลาดุกจีลงไปตัวนะครับ เมนูนี้ต้องลำแน่นอนครับผมเมนูนี้ถ้าบ่ลำก็จะบ่ฮู้จะว่าจะได้นะครับผมนี่ครับเมนูวันนี้เราก็จะมาแกงบะบวบใส่ปลาดุกปิ้งนะครับผมกับเห็ดนางฟ้านะครับผมอันนี้ก็เป็นบะบวบนะครับเราก็ได้ขูดเปลือกออกเลยนะครับผมหลังจากที่เราขูดเปลือกเสร็จแล้วเราก็ มากกเป็นก้อมเป็นก้อมนะครับผมนี่ครับผมซอยเป็นก้อนเป็นก้อนไปเลยเนาะเดี๋ยวเขาก็จะมาตามน้ำพริกกันนะครับผมแกงบะบวบใส่เห็ดนางฟ้าใส่ปลาดุกปิ้งนี่นะครับผมเครื่องพริกบ่จะมีอย่างมากมายครับมันนี่มาแปลงน้ำพริกกันเลยครับผมอันดับแรกก็ใส่จะไคร้ลงไปก่อนนะครับเนาะซอยจะไคร้ลงไปเลยครับแล้วก็ใส่หอมขาวลงไปตามให้ละเอียดเลยเน้อพี่น้องนะอาครับชมอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับผมกับอูกำจาวาจาไหนที่อู้บ่สุภาพผมก็ขอสมาอภัยตัวเน้อนี่ครับเฮาตำได้ตี้เฮาก็ใส่เมล็ดผักชีลงไปนะครับผมเพิ่มความหอมเนาะถ้าบ่ใส่มันก็บ่ลำอีกกะ <laughs> นี่ก็เป็นพริกแห้งครับผมตำไปเลยครับตำหมอกพริกแห้งบะโลโคคากับพอแล้วครับผมตำเสร็จเดี๋ยวเฮาก็ใส่กะปิลงไปครับเนี่ยครับผมเครื่องพริกแกงบ่จะมีหยังมากมายครับพี่น้องนะอาลองไปเนี่ยไปทำตามสูตรของผมก็ได้ครับผมรับรองลำแต๊ๆนะน้ำพริกเขาก็ตำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็เอาไปตักใส่หม้อข่างนะครับผมพี่น้องรู้จักก่อหม้อข่างนะครับผมภาษาไทยเปิ้นฮ้องว่ากระทะนะครับผมนี่ครับน้ำแกงเราก็เดือดสุบุสุบุยแล้วครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะเอา เห็ดนางฟ้าครับพี่น้องนะอาย่วมใส่ไปเลยครับผมใส่เสร็จแล้วก็โกนไปเลยนะครับผมป๊าดปรุงรสด้วยน้ำปลาฮ้าสักหน่อยนะครับหอมขนาดครับพี่น้องนะอาหอมเครื่องพริกแกงที่ผมได้ตำไว้นะครับผมเมนูนี้ต้องลำแน่นอนครับผม หลังจากนี้เราก็รอให้น้ำแกงเราเดือดนะครับผมถ้าน้ำแกงเราเดือดเสร็จเดี๋ยวเราก็จะใส่บะบวบบ่น้อยนะครับผม เป็นอย่างเมนูนี้เวลาย่ากินแล้วบ่ใส่บะบวบก่อนนะครับผมทำไมต้องใส่เห็ดก่อนอีกอะ เราต้องใส่เห็ดก่อนครับผมเพราะว่าเห็ดมันนานสุกนะครับผมนี่ครับหลังจากน้ำเริ่มเดือดแหมรอบเราก็เอาบะบวบเข้าใส่เลยครับผมถ้าเป็นตาคนเมืองบ้านผมนี่เปิ้นจะฮ้องว่าบะน้อยนะครับผมใส่เสร็จเราก็โกนลงไปเลยครับผมหลังจากนั้นเราก็รอให้แกงเราสุกอย่างเดียวเน้อครับพี่น้องนะอาอ้าวพอเถอะครับกลิ่นไอความหอมมันตึขึ้นมาโซยมาหอมขนาดครับหอมซอดๆเลยครับผมเมนูนี้ต้องลำแน่นอนครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เพจ JoyJoychannel กันด้วยนะครับผมเพื่อเราจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมนี่ครับแกงบวบบ่น้อยพอเตอร์ครับน้ำเข้มข้นขนาดครับตอนนี้น้ำก็ได้เดือดไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกันเลยครับผมเมนูที่จะปรุงนะครับก็มีผงนัวนะครับผมบ่ต้องใส่มากมายแล้วครับผมรสดงรสดีก็บ่ต้องใส่เน้อใส่หนักเดี๋ยวมันก็จะเค็มนะครับเราก็ใส่แค่ผงนัวไปก็พอแล้วครับผมแกงบะบวบนะครับผมบางบ้านมันก็ใส่ปลานะครับผมบางบ้านมันก็บ่ใส่นะครับผมบางบ้านมันก็ใส่จี้หมูนะครับผมนี่ครับพอเถอะครับของผมนี่จะใส่ปลาดุกปิ้งนะครับผมเมนูนี้บ่ได้ปิ้งคนเดียวเน้อปลาดุกนะครับเอาไปซื้อกาดมานะครับผม <laughs> ง่ายดีครับผม สี่สิบ บาท เปิ้นปิ้งไว้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็บ่ต้องได้เอามาปิ้งมาดังไฟเสียเวลานะครับผม แกงบ่าบวบนี่นะครับผม ผักตี้จะต้องใส่นะครับผม ก็มีโหระพานะครับ หรือว่าก้องก้อก็ได้นะครับผม แล้วก็ผักชี ผักป้อม ต้นหอมนะครับผม ถ้าบ่มีผักใส่มันก็บ่ลำนะครับ อันนี้ก็เป๋นผงนัวครับปี้น้องน้าอา ใส่ลงไปเลยครับผม ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยครับ ใส่หม้อบ่ให้บ่ดีก็ปอเน่อ บ่ดีใส่นักเดี๋ยวผมมันจะหล่นนะครับผม <laughs> ผมอู้เอาม่วนเอาเปิงนะครับเน่อ ปี้น้องน้าอา ใส่เสร็จเฮาก็คนไปเลยครับผม นี่ครับ ปอดเต๊อะครับ หอมขนาดครับ เครื่องพริกแกงนะครับ ปี้น้องน้าอาอยากเฮ็ดอยากทำนะครับผม ก็ลองทำได้เลยครับผม ต๋ามน้ำพริกอย่างผมต๋ามนะครับผม บ่จะมีหยังมากมายครับ ลองทำผ่อเต๊อะครับ รับรองลำแน่นอนครับ ถ้าบ่ลำก็บ่ฮู้ว่าจะใดละ นี่ครับ เดี๋ยวเฮาก็จะเอาป๋าดุกตี้เฮาได้ซื้อกาดมานะครับผม สี่สิบ บาท หักเป๋นก้อมๆ นี่ครับ เอามาใส่เลยครับผม แกงบ่าบวบใส่ป๋าดุกจี่นี่นะครับ มันจะหอม มันจะลำขนาดครับ ปี้น้องน้าอา ใส่เสร็จเฮาก็เอาปากนะครับผม กดเนื้อป๋าดุกลงไปในน้ำนะครับผม เพื่อหื้อน้ำแกงนี้ได้เข้าซึมซับไปในเนื้อป๋าดุก มันจะได้หอมๆ ลำๆ เวลาเฮากิ๋นนะครับ เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อย เฮาก็จะเอาผักมาใส่นะครับผม ผักนี่ก็เป๋นโหระพา ผักป้อม ต้นหอมนะครับผม ใบก้องก้อบ่มีก็บ่ต้องใส่นะครับผม เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อย เฮาก็ตักใส่ถ้วยชามเลยครับ ป้อแม่ปี้น้องน้าอา ถ้ามีพริกจี่นี่แหมน้อยนะครับผม ป๊าดโธ่ มันก็ตึงเหมาะแต๊ๆ ครับผม กิ๋นกับหอมขาวหอมแดงนี่นะ สุดยอดเลยครับปี้น้องน้าอา มา มาครับ มาจิ้มกั๋นผ่อเต๊อะครับผม ป๊าดโธ่ นี่ครับ สลอกเห็ดก่อนนะครับผม อุ่นๆ ฮ้อนๆ นี่ ตึงว่าเหมาะขนาดครับผม ก้อยๆ เน่ออ้ายเน่อ ป๊าดโธ่ เป่าหื้อก่อนครับ บ่ดีสลอกแล้วก็ตักใส่ปากครับ นี่ครับ บ่าบวบเฮานะครับ อุ่นๆ ฮ้อนๆ เปิ้นบอกหื้อเป่าก็เป่าก่ะอ้ายเหย ผ่อเต๊อะ แป๋งหน้าแป๋งต๋า ป๊าดโธ่ เอ้ย ซดน้ำฮ้อนๆ แหมกำ มันตึงเหมาะแต๊ๆ ครับผม
สุดยอด